ครูกศน คนกศน ดิฉันจะยกย่องทุกคนว่าเป็นคนพันธุ์พิเศษค่ะ ครูต้องได้รับการพัฒนา บุคลากรต้องพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ขวัญกำลังใจสำเร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ มีการจัดการสอบตามกระบวนการนะคะ พันกว่าอัตรา ซึ่งรวมแล้วเนี่ยจะมีสัดส่วนอยู่แล้วอำเภอละหนึ่งคน แล้วก็จะมีที่เกษียณไปบ้างอะไรไปบ้างนะคะ แล้วก็รวมภาคใต้ พันกว่าอัตรากำลังจะได้เป็นข้าราชการ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นคนกศนที่มีคุณสมบัติตามประกาศนะคะ ประกาศนี้ก็ออกมาจากการประมวลการที่มีทุกส่วนที่เกี่ยวข้องทำในหลักของธรรมาภิบาล อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการเปิดกว้างให้กับคนที่มีคุณสมบัติตามประกาศเข้ามาแข่งขันการตามหลักธรรมาภิบาล เดี๋ยวเราก็จะมีคุณครูที่เป็นข้าราชการนะคะ ไปอยู่ตามตำบลต่างๆ เพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาการศึกษาไปด้วยกัน ทุกท่านคะ กรุณาติดตามผลงานหรือให้ข้อแนะนำต่างๆ ได้ที่เพจฉันเชียร์ภูมิใจไทย เพจคนภูมิใจไทย และเพจพี่โอ๊ะ ดอกเตอร์กนกวรรณวิลาวัลย์ ขอได้รับความปรารถนาดี ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุข สวัสดีค่ะ